ครับผมสวัสดีนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตงซื่อนะครับ เมืองไถจง อันนี้มาดูไอ้ต้นสาลี่นะครับอันนี้เขาเพิ่งเสียบไป นะครับ เห็นไหม นี่กำลังเดี๋ยวก็รอห่อผลแล้วนะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้เขาคือ อันนี้ต้นแม่มันนะครับเนี่ยต้นหลักข้างล่างเนี่ยแล้วก็ซื้อไอ้ตัว ตาที่มันพร้อมออกดอกมาเสียบนะครับ ก็คือทุกปีต้องทำอย่างนี้นะต้องเสียบเอาเห็นไหม นี่อันนี้ก็ข้างล่างก็เป็นใส่ปุ๋ยนะครับนี่ มันจะเป็นขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่ นี่กำลัง โซนนี้จะทำ สาลี่เยอะครับ ตรงซื่อทำสาลี่เยอะนะครับ ทั้งเนี่ยทั้งแถบเลยนะ สาลี่หมดเลยนะครับ โอ้ มันเชียงอ๋อ <laughs> จีเฟย จีเฟินจีเฟินโอเคนะครับประมาณนี้นะ สาลี่